สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวเลชแนลนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับแฟรงกี้เดอยองกันต่อนะครับ ล่าสุดโจลาปอต้าบิ๊กบอสบาร์เซโลนาย้ำชัดว่าอาซูกาน่าไม่ได้ถูกบีบให้จำเป็นต้องโละแฟรงกี้เดอยอง มาเตลอาเลมานีผอ.กีฬาของทีมยอมรับตามตรงว่ากฎของลาลิก้ามันทำให้พวกต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นพร้อมบอกว่าเดอยองถือเป็นคนสำคัญ โจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปน ยืนยันว่าทีมของตนไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องขายแฟรงกี้เดอยองกองกลางชาวดัตช์แต่อย่างใด ตลอดช่วงที่ผ่านมาบาร์เซโลนามีปัญหาด้านการเงินหนักพอตัว โดยเฉพาะประเด็นการมีภาระค่าใช้จ่ายโดยรวมสูงกว่าเพดานที่กฎของลาลิก้ากำหนดเอาไว้ ซึ่งทำให้จะไม่ได้แข้งหน้าใหม่มาร่วมทัพหลายราย แต่ก็ไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะเหล่านั้นให้เล่นในลาลิก้าได้ และนั่นก็ทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาจำเป็นต้องขายแฟรงกี้เดอยอง เพื่อจำกัดปัญหาที่ว่าโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากได้เขาไปร่วมทัพ แถมไม่นานมานี้ก็มีข่าวลือว่าบาร์เซโลนาจะไม่พาดาวเตะชาวดัตช์ไปร่วมเล่นทัวร์เกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาด้วยลาปอต้ากล่าวระหว่างการเปิดตัวลาฟินยาแข้งป้ายแดงของทีมว่าข่าวที่บอกว่าสโมสรถูกบังคับให้ขายแฟรงกี้เดอยอง มันไม่ใช่เรื่องจริง อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาต่อมา มาเตล อาเลมานีผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนายอมรับตามตรงว่ากฎของลาลิก้ามันบีบให้พวกเขาจำเป็นต้องพิจารณาเกี่ยวกับการขายแฟรงกี้เดอยอง แม้ว่าอีกฝ่ายจะถือเป็นแข้งคนสำคัญของทีมก็ตาม แฟรงกี้เดอยองเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ดีว่ากฎควบคุมการเงินของลาลิก้ามันบีบให้เราจำเป็นต้องขายนักเตะ ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้เกี่ยวกับดีลของแฟรงกี้เดอยองกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ